ช่วงรอวีซ่าไปไหนไม่ได้ก็เลยมาเดินเล่น อากาศร้อนโหดร้ายเกือบขิด ไม่มีอะไรทำก็เลยเดินมาดูขนส่งที่ห่างออกไปประมาณเกือบ 4 กิโล ด้วยความงกแท็กซี่ทำให้เกือบ heat stroke ความตั้งใจก็แค่จะไปสำรวจขนส่งระหว่างประเทศ ดูรถบัสที่จะใช้ข้ามไปปารากวัย
ถึงแล้วนะคะ Rodoviária Internacional de Foz do Iguaçu สถานีรถประจำทาง ข้ามประเทศ ของที่นี่
รถบัสมีทั้งแบบที่จอดในสถานีกับแบบรถหวานเย็นที่จอดข้างสถานี ถ้าวีซ่าเสร็จทันจะกลับมาขึ้นรถเมล์ที่นี่ แต่ถ้าไม่ทันก็มีแผน 2 คือต้องโบกแท็กซี่ข้ามไป ลักษณะเป็นสถานีรถประจำทางขนาดเล็ก สุดท้ายวีซ่าเสร็จไม่ทันต้องนั่งแท็กซี่ข้ามแดน ค่าแท็กซี่ 1,500 บาท ให้แท็กซี่จอดรอที่ตม.แล้วรับเราไปส่งต่อที่โรงแรม ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตม.เท่าไหร่ปารากวัยหรือประเทศลาวแห่งอเมริกาใต้ เราไม่มีทางออกสู่ทะเลเลย แต่มีชายหาดชายฝั่งของแม่น้ำปารานา ซึ่งไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก ประเทศนี้ใช้ภาษาสเปน เพราะเป็นอาณานิคมของสเปนมายาวนาน 300 กว่าปี หลังประกาศอิสรภาพจากสเปน ผ่านสงครามกับประเทศข้างเคียงอีกหลายครั้ง ผ่านการรัฐประหารในประเทศอีกหลายที ตอนนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ปัญหาของประเทศนี้ที่ล่ำลือกันมา คือเรื่องการคอร์รัปชันของประเทศที่กำลังพัฒนา ปัญหาของความปลอดภัยและไม่ถูกสุขอนามัย แต่เราจะไม่เชื่ออะไรที่คนเขาเล่ามาถ้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง เพราะไม่อย่างนั้นทำไมปารากวัยถึงได้ถูกจัดอันดับว่าเป็นสถานที่ที่มีความสุขมากที่สุดในโลกสถานที่หนึ่ง
เป็นเมืองที่แปลกดี หน้าตาเหมือนอเมริกาใต้จริงๆ ดูดิบๆอะค่ะ มันจะดูไม่เหมือนฟิล วันนี้รู้สึกว่าเรามาที่ที่ดิบมากๆ บรรยากาศก็อึมครึม แต่ยังไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงต่อไป ก็แปลกดี แปลกใหม่
เมืองหลวงของปารากวัยชื่ออาซุงซิออง แต่เป้าหมายของเราไม่ใช่เมืองหลวง เราจะไปเมืองเอนการานาซิออง เมืองมรดกโลกปารากวัย เรามาถึงค่อนข้างดึก แต่ต้องเดินมาสำรวจขนส่ง เพราะเราข้ามมาจากฝั่งบราซิล พรุ่งนี้ต้องรีบมาขึ้นรถแต่เช้า เพื่อนั่งรถต่อ 7 ชั่วโมง ไปยังจุดหมายปลายทางของเรา เมืองเอนการานาซิออน ถ้ามีเวลาให้รีบแลกเงิน ใช้เงินบราซิลที่นี่ขาดทุนมาก มาถึงก็เจอดีโดนหมาไล่ค่ะ
ใครเกิดทันตู้นี้มั้งคะ
ตู้สล็อตความทรงจำวัยเด็ก สมัยก่อนเล่นจนตำรวจมายกตู้ไป
เครื่องสมัยเด็กๆนะคะ ใครที่เกิดทันนะ ก็จะเห็น มันสนุกมากเลยนะ แต่มันเป็นการพนัน เพิ่งมาเห็นที่นี่นี่แหละค่ะ อยากเล่นมากเลยแต่ว่า ได้มาก็เป็นเงินที่นี่ไงคะ เป็นเงินปารากวัย ซึ่งเอาไม่รู้ว่าไปทำอะไรดี เอาใช้จ่ายในประเทศ เจ๋งอ่ะชอบมาก
เดินมาเจอร้านไก่เผาเตาฟืนแบบโบราณมาก แต่ไม่ได้ชิมเพราะว่าไม่มีเวลาพอ
ที่พักที่ปารากวัยคืนแรก 1,100 บาท
ที่พักอยู่ใกล้ขนส่งแค่ 5 นาทีเดิน เป็นที่นอนพักชั่วคราว ปลอดภัย ราคาไม่แพง เพราะพรุ่งนี้ต้องเดินทางไกลแต่เช้า
ชื่อที่พักที่นี่ปารากวัย แต่ที่นี่ชื่อ Hotel Sur Brasil ห้องโดยสาร กุญแจเป็นกุญแจสเปนนะคะ ซึ่งไขยาก นะมันไขง่ายแต่ปกติมันยาก ห้องพักเล็กเท่ารูหนูนะคะ แต่ต้องเข้าใจนี่คือที่พักค่าขนส่ง ได้เวลาเดินทางต่อแล้วค่ะ เราจะไปขึ้นรถบัสไปเมืองเอ็นคานาซิออนค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าขนส่งนะคะ ฝนตกปรอยๆ อากาศหนาวมากจากที่เมื่อวานร้อนแทบเป็นแทบตาย อยู่หน้าขนส่งแล้ว สถานีรถบัส รถแล้วค่ะ ค่ารถคนละ660 บาทนะคะ เราอาจจะโดนนิดหน่อยเพราะเราใช้เงินบราซิลอยู่เราไม่ได้แลกไม่มีเวลาแลกกันเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ660 บาทสำหรับเดินทางไปเอ็นคานาซิออน7 ชั่วโมงค่ะ รถคันนี้นะคะสีแดง Blue Tiger รถที่ดีกว่านี้มันไม่มีรอบแล้วค่ะเอาลองเอารถนี่แหละค่ะให้มันถึง ฝนกำลังจะตกมีพายุค่ะ ช่างเหมาะเหม็งอะไรอย่างนี้ กฎหมายต่างประเทศ สภาพรถนะคะ เหมือนโรงหนังเก่าๆเลยค่ะ แต่นั่งได้มืดๆแต่นั่งสบายอยู่ก็สบาย เอนได้ไม่ได้คงต้องทดลองน่าจะเอนได้ มีที่วางขาด้วย ตำรวจอะตำรวจคุณตำรวจค่ะ ดับรถเหรอคะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือขนส่งเอ็นกานาฮิออน ประเทศปารากวัย ถึงบ้านแล้ว บ้านที่เราจะมาพักอาศัยอยู่2 คืน น่ารัก คาซาเดลาอี B&B
กับความประทับใจแรกในปารากวัยนะคะ ที่พักแสนน่ารักแล้วก็ราคาย่อมเยา อารมณ์คือเหมือนมาพักบ้านญาติอะค่ะ แล้วญาติก็ทำห้องเล็กๆน่ารักน่ารักเอาไว้ต้อนรับอะไรแบบนี้ มันน่ารักมากเลยนะคะ คืนละแค่ 1,000 บาทเท่านั้น เราถือว่าเรทนี้ถูกมากสำหรับความสะอาดแล้วก็การบริการที่ได้รับ ห้องตกแต่งน่ารักมาก ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะ ห้องน้ำ ธรรมดา แต่สะอาดมาก มีเครื่องทำน้ำอุ่นอันใหญ่บกเบ้งอยู่ข้างบนค่ะ เจ้าของบ้านบอกว่าไม่เคยมีคนไทยมาพักเลย เธอมาทำอะไรที่นี่ เล่าเรื่องปารากวัยให้ฟัง สมัยก่อนประเทศนี้เป็นอาณานิคมสเปน แต่เป็นอาณานิคมที่ถูกละเลย เพราะไม่มีสินทรัพย์มีค่าอะไรเลยให้สเปนเอาไปได้ แถมไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่แล้วภายหลังก็มีชาวสเปนกลุ่มหนึ่งกลับเข้ามาตั้งรกรากที่นี่ สมรสกับชาวพื้นเมือง เป็นการเพิ่มความเข้มแข็งทางอาณานิคมที่แสนแยบยลทำให้เกิดลูกครึ่งชาวปารากวัยสเปนที่เรียกเมติโซมากมาย ทำให้คนที่นี่หล่อสวยกันชะมัด
อยู่ตรงนี้เองค่ะ แคมบิออสชาโก นี่คือร้านแลกเงินของที่นี่ อยู่ข้างๆห้างซุปเปอร์ซีไอ ข้างๆห้างนี้ ร้านแลกเงินจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ร้าน Exchange จะไม่มีนะคะ ต้องหาคำว่า Cambios Chaco เท่านั้น แลกเงินแล้ว พร้อมตะลุยปารากวัยกันแล้ว
เงินปารากวัยนะคะ เขาจะนับหน่วยเป็น mil mil คือ 1,000 ไม่ใช่ million นะ ตอนแรกเราเข้าใจผิดนึกว่าเป็นล้าน แต่ไม่ใช่ mil คือ 1,000 เนี่ย5รถมันสายนะคะ เวียนหัวหน่อยนะคะ 50 mil อ่ะคือ 50,000 เท่ากับเงินประมาณ 250 บาท มันจะมีแบงค์แสนด้วย แบงค์แสนก็คือแบงค์500